สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เชื่อว่าในยุคนี้ทุกคนคงมีสมาร์ทโฟนเป็นของตัวเองแล้วใช่ไหมคะ แต่จะใช้อย่างไรให้ปลอดภัยตามไปดูกันเลยค่ะ การใช้สมาร์ทโฟนในสื่อสังคมออนไลน์อย่างไรให้ปลอดภัย การใช้สมาร์ทโฟนให้ปลอดภัยก็จะมีหลายแบบเลยค่ะ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงการสำรองข้อมูลกันนะคะ โดยวันนี้เราจะยกตัวอย่างการสำรองข้อมูลใน Facebook กันนะคะ ขั้นตอนก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่กดขีดสามขีดในหน้าเฟซของตนเองตามภาพเลยค่ะ กดไปที่การตั้งค่าได้เลยค่ะ กดที่การเข้าถึงข้อมูลของคุณค่ะ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างปรับทุกอย่างตามภาพเลยนะคะ จากนั้นกดสร้างไฟล์ได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ การสำรองข้อมูลใน Facebook ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ลองทำตามกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ นำเสนอโดยนางสาวกัลยากร ศรีชื่น ภาคทันตสาธารณสุข รหัส ศูนย์ศูนย์สาม ค่ะ